นั่นประมงเขาไว้ไว้นะหนู พ่อใหญ่เราก็เฮ็ดมือเดียวกัน
ของสวน โทรมาถามพี่ทำยังไงมันไม่หล่นไม่ร่วง
ยังยังกำนันยังไม่นี่ยังฝากอยู่
อย่าพูดเดี๋ยวจะร้องไห้ อย่าพูดเดี๋ยวจะร้องไห้
พันนั้น พัน อันนี้ของอังกฤษ อันนี้ของอังกฤษ อันนี้อันนี้ของ คือของผมเนี่ยปุ๋ยปุ๋ยเคมีแทบจะไม่ใส่ โดน
อืมอืม
อะไร
ดูแลยากอีก
เยอะเนี่ยมันจะแตกระเบิดเลยมันระเบิดเหมือนมะม่วงฟ้าลั่น
อืมอืมอืม อืมอืม อืม
ไฟติด ได้อย่างเงี้ยไปไว้ที่บ้านเอาต้นเดียวพอ
ตอนนี้ได้เอาบาดาลลด ทุกวันนี้
โดนเอาจากต้นสิล่ะ
เป็นเดือนนี้เอาบาดาลลด
บอกอยู่ใช่ไหม
เอา
ท้ายรูปนี่
กินเลยเพื่อน
ก่อนจะเป็นคนอยู่เบื้องหลังนี่แหละ
ชิมได้แล้ว
หวานไหมคะ
อืม
สุดยอด
สุดยอดค่ะ กรอบกรอบ
กรอบหวาน
โอค่ะ
อย่าบ้า
เยี่ยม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 ค่ะ
ใช้ที่ จะยืนบังสุดยอดค่ะ ตรงท้ายตรงนี้ยังค่อย
ไม่ออกหรือไงน่ะ
โอ้ย
แล้วก็
แม่ฮะ
อ่ะ
ได้ได้ตังค์อันนี้ก้อนสิไถมันออก
ไม่ เนี่ยผมใช้อาทิตย์เดียว
มันมานี่ตังค์
น้ำใช้น้ำลดผักลดอะไรเนี่ยผมผมสูบจากบาดาลเนี่ยขึ้นแท้งขึ้นขึ้นแท้งปล่อยจากแท้งล้นจากแท้งลงสระ
ปีนี้ผลผลิตเป็นไงบ้างคะอินทผลัม
ปีนี้เอ่อ ที่สวนมี ตัวเมียเนาะตัวเมียพันบาฮีพ่อเลี้ยงเนื้อเยื่อ มีอยู่ทั้งหมด ร้อยสามสิบต้นก็คิดว่าเป็นทุกต้นครับ ทุกต้นเลยครับ ผลผลิตดีมากปีนี้ครับ
ต้นหนึ่งนี่เราผลผลิตเราจะได้ประมาณกี่กิโลคะ
เอ่อผลผลิตต่อต้นเนี่ยปีนี้น่าจะอยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลกรัมต่อหนึ่งต้นนะครับ
ถือว่า
ปีนี้ มีพอมีโรคระบาดเกิดขึ้นแล้วก็พอดีกับผลผลิตของเราเยอะปีนี้เราก็ เอ่อเซอร์ไพรส์ลูกค้าหน่อย
อื
อาจจะลดราคา
ม อืม
ลงบ้าง
ก็ลูกค้าอาจจะได้กินของถูกลง
ครับของถูกแล้วก็เกรดเกรดปีนี้อาจจะดีกว่าปีที่แล้วเพราะว่าผมทำเกรดพรีเมียมครับเพราะปีนี้ก็
อืม
ปีที่แล้วเราไว้สามรุ่นแต่ปีนี้เราไว้แค่สองรุ่น สองรุ่นเพราะว่าอย่างสองรุ่นนี้ก็นี่รุ่นรุ่นแรก นี่รุ่นที่สองก็ไล่ๆกันประมาณสิบวัน
อืม
ครับประมาณสิบวันหรือสิบห้าวัน ก็คิดว่า ประมาณวันที่ไม่ไม่น่าจะเกินวันที่หนึ่งกรกฎาคมเราน่าจะจะได้ขายครับ
มีอะไรไหม
ถ้าลูกค้าสนใจสั่งจองแล้วสั่งจองได้ที่ไหนบ้างคะ
อ๋อสั่งจองสั่งจองได้ที่
เบอร์ติดต่อ
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง เก้า แปด สอง สอง เจ็ด สาม ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง เก้า แปด สอง สอง เจ็ด สาม ผมวิชัยครับ
แต่ราคาเรายังไม่ได้กำหนดปีนี้ ไม่ได้กำหนด
ยังไม่ได้กำหนดครับ
อือฮึ
แต่คิดว่า ถูกกว่าปีที่แล้วแน่นอนครับปีที่แล้วเราขายอยู่หน้าสวนเราขายอยู่ที่สี่ร้อยบาท
ปีที่แล้ว
ครับแต่ปีนี้ถูกกว่าแน่นอนครับ
อืม
ถ้ามาที่สวนเนี่ยจะได้ชิมสดๆและจะได้ดูว่าเออ คุณภาพของเราเป็นยังไงอ่า ดูเที่ยวชมได้ ดูวิวดูอะไรมันสวยทัศนียภาพของเราสวยอยู่แล้วครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ